สวัสดีครับกับ Sport Bar Update ในคลิปนี้ ก็ขออนุญาตไปลุยในเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้าง เพราะว่ากำลังเข้มข้นกำลังสนุกเลยทีเดียว เพราะว่านี่คือนัดที่ สี่ ของแต่ละทีม เราจะมาพูดถึงนัดที่ สี่ ของกลุ่ม C ครับ บาร์เซโลนาครับ เปิดบ้านคัมนูต้อนรับการเยือนของอินเตอร์มิลานนะครับ โดยที่นัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ทำให้คุมความได้เปรียบอยู่ เพราะว่าในเรื่องของการในการตัดสินการเข้ารอบของทางด้านของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาใช้นับการ head to head เป็นหลักนะครับ มาดูตัวการเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงของทางด้านผู้รักษา <laughs> ของทางด้านทั้งสองทีมนะครับ ผู้รักษาประตูของบาร์ซ่านะครับ มาร์ค อังเดร สเตเกนนะครับ แบ็คขวาเซอร์จิโรเบโต แบ็คซ้าย มาคอส อลองโซ คู่เซนเตอร์เป็นเกราปิเกนและก็อิริกาเซีย กองกลาง สาม ตัวครับ กาบี้ เซอร์จิโอ บูสเกต และก็เปรดี้ครับ กองหน้า สาม ตัวเป็นลาฟินยาทางด้านฝั่งฝั่งขวา แล้วก็อุสมานเดเบเล่ทางฝั่งซ้าย และโรเบิร์ต โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ ทางด้านทีมเยือนครับ อินเตอร์มิลานครับ ใช้แผน สาม ห้า สอง โกผู้รักษาประตูเป็นอังเดโอนาน่าครับ เซนเตอร์ สาม ตัวจากขวาไปซ้ายครับ มิลานสกิเนีย สเตฟานเดอไฟ และก็อเลสซานโด บาสโตนีครับ กองกลาง ห้า ตัวครับ วิงแบ็กฝั่งขวาเป็น ดินเซล ดุมฟี่ วิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นเฟเดริโก ดิมาโกครับ คู่ แล้วก็กองกลาง สาม ตัวเป็นนิโคโรบาเรล่าครับ เฮลิก มาคิตัญญา แล้วก็ฮาคานชาฮันโนกู โดยที่คู่กองหน้าเป็นเลาตาโรมาติเนสจับคู่กับเอดินเซโก นะครับ ก็การแข่งขันก็เป็นไปอย่าง เอ่อ เปิดมาเนี่ย จริงๆแล้วในครึ่งแรกเนี่ย ทางด้านของบาร์เซโลนาเล่นได้ดีกว่ามากเลยนะครับ โดยที่อุสมันเดเบเล่เนี่ยซัดให้กับ บาร์เซโลนาออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นั้น แต่ถ้าว่าในช่วงครึ่งหลังเปิดมาได้เพียง ห้า นาทีครับ อินเตอร์ก็ตีเสมอได้จากจังหวะที่บาเรล่านะครับ ทะลุถูกบอลน่ะจ่ายข้ามมาทะลุมาที่ตรงตรงในจุดนัดจุดระหว่างแตร์เซเกนยืนกับปีเก้ปีเก้ก็ยืนทำมืออย่างนี้เลยแบบเฮ้ยปล่อยเลยแบบสะดวกแล้ว แต่พอหันมาอ้าวข้างหลังมีคนนี่หว่า ก็สุดท้ายเป็นบาเรล่าครับที่ยิงตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นครับชาโนกูก็เปิดยาวมาจากทางแดนทางแดนของตัวเองนะครับ มาให้กับลาตาโรมาติเนสครับยิงนำไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งก็คือกองหลังของบาร์ซ่าวันนี้หละหลวมมากเลยนะครับ และจากนั้นก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ยิงไล่ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองจากนั้นอินเตอร์ก็หนีไปอีกลาตาโรมาติเนสเปิดจากทางฝั่งขวาของของกรอบเขตโทษของตัวเองนะครับ เปิดทะลุเข้าไปผ่านแผงกองหลังของทางด้านบาร์ซ่าทั้งหมด ไปให้วิงแบ็กฝั่งซ้ายโรบินกูเซนที่ลงมาในครึ่งหลัง ก็ยิงนำไปอีกเป็นสองประตูต่อสามจังหวะทุกครั้งที่เจาะเข้ามาทุกครั้งที่บุกเข้ามาอินเตอร์ทำประตูได้ จนแบบแหมมันมันน่าท้อใจเหลือเกินครับสำหรับแฟนบาร์เซโลนาแต่แล้วในนาทีที่ เก้าสิบ นะครับ บวกสอง ก็เอริกาเซียก็เปิดเข้าไปในในในจังหวะ ที่ จังหวะเตะมุมนะครับ แล้วก็เลวันดอฟโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็ทำประตูตีเสมอให้ทีมเป็นสามประตูต่อสามแต่ว่ามันไม่พอครับมันจบแค่นี้จบที่สกอร์นี้ ทำให้อินเตอร์มิลาน มีเจ็ดคะแนนบาร์เซโลนามีสี่คะแนนในขณะที่อีกทีมหนึ่งครับอันดับหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกนั้นชนะสี่นัดรวดมีสิบสองคะแนนอันดับสุดท้ายในวิกตอเรียเพลเซนเนี่ยแพ้สี่นัดรวดไม่มีคะแนนแต่ว่าด้วยตารางคะแนนที่เป็นแบบนี้บาร์เซโลนาโอกาสกับโอกาสเข้ารอบนั้นมันเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับกับสองนัดที่เหลือเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องทำก็คือบุกไปชนะบาเยิร์นมิวนิกให้ได้แล้วก็เอาชนะวิกเตอร์วิกตอเรียเพลเซนให้ได้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะมีสิบคะแนนแต่อินเตอร์จะพลาดหรือเปล่าเพราะอินเตอร์นั้นตอนนี้มีเจ็ดคะแนนชนะอีกแค่นัดเดียวเนี่ย ก็คือก็คือผ่านแล้ว นะครับก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่านักเตะอย่างเลวันดอฟสกี้จะตกลงไปเล่นในถ้วยยูโรปาลีก เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างบาร์ซ่าเนี่ยปีนี้นะครับบาร์ซ่ากับมาดริดเนี่ยเป็นสองทีมที่มีคะแนนสูงสุดในลาลิก้านะครับมียี่สิบสองคะแนนโดยที่แข่งแปดนัดเท่ากันคู่นะบาร์ซ่าเนี่ยเสียในเสียประตูในลีกไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองครับแต่กับนัดนี้นัดเดียวก็โดนไปสามประตูเลยทีเดียว มาดูเลวันโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับครั้งสุดท้ายที่เล่นในยูโรปาลีกเนี่ยต้องย้อนไปสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับในฤดูกาลที่เขาเพิ่งย้ายมาใหม่เลยครับปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด นั่นเท่ากับว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยอดดาวยิงทีมชาติโปแลนด์นั้นเล่นในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกมาตลอดครับก็ต้องดูครับว่าสุดท้ายแล้วเลวันโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จะตกลงไปเล่นยูโรปาลีกหรือเปล่าก็เป็นกำลังใจแล้วก็รอดูนะครับสำหรับแฟนบอลบาร์เซโลนาก็ทุกทีมทุกอย่างกำลังมาเข้มข้นว่า ทั้งบอลลีกทั้งบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มันกำลังจะเข้าบอลโลกมันแหมปีนี้มัน มันพูดยากจริงๆนะครับในแต่ละนัดในแต่ละก็ต้องติดตามกันไปครับเราก็หวังจะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ให้แฟนบอลได้ติดตามข่าวสารนะครับเพราะผมเองก็ไม่ได้เป็นนักข่าวใดๆก็เป็นแค่แฟนบอลที่ชื่นชอบฟุตบอลนะก็จะติดตาม เอาผลกีฬาอย่างนี้เอาเรื่องราวในสนามเอาเรื่องราวนอกสนามที่เกี่ยวข้องเท่าที่จะหามาได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังโอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับกับ Sport Bar Update ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ